พอดีเพื่อนที่โรงเรียนของคุณแม่เขาแนะนำมา ตอนก่อนมาเทรนใช่ไหมคะ จริงๆแล้วลูกชายเนี่ย อาการมันออกตั้งแต่ขวบ ขวบกว่าขวบนึงคือเขาเขาดื้อดื้อดื้อมาก อยากคุณพ่อก็อยากจะพาลูกไปทานข้าวเนาะขวบกว่า อยู่ไม่ได้เลยค่ะ คือคือเขาจะเขา อะไรก็จะ <laughs> คว้าไปหมดเลยค่ะโต๊ะอาหารเป็นอะไรที่แบบว่า ไปข้างนอกไม่ได้ไปฝากที่เนอร์เซอรี่ขวบขวบกว่า แล้วพอตอนที่เขาสองขวบเนี่ย คือคุณครูเขาจะให้จับ เอ่อจับสีระบายเนาะ เขาจะระบายเฉพาะที่เดิมอะที่อื่น สมมติว่ารูปแมวเขาจะระบายที่หัวหัวอย่างเดียวเลยตัวแขนแมวเขาไม่ระบายก็จะระบายอย่างเงี้ยแล้วเขาคุณครูก็ไม่ให้พักเที่ยง เขาก็เขาก็ร้องไห้เขาทำไม่ได้เขาจะระบายแต่หัวมัน ก็เป็นอะไรที่ ที่แปลกว่าลูกเราทำไม ทำไมถึงระบายสีเรื่องระบายสีนี่ขนาดอยู่อนุบาลสามนี่ระบาย <laughs> ค่ะเมื่อก่อนก็ทานยาทานมาตั้งแต่ห้าขวบ ห้าห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบทานยามาประมาณห้าหกปี คืออันดับแรกคือ เขาสามารถเรียนหนังสือได้โดยที่ไม่ต้องทานยาคุณหมอก็ถึงดิวที่เราจะต้องกลับไปโรงพยาบาล ตอนนั้นก็มารักษาที่นี่ก็ประมาณห้าครั้ง ทีนี้คุณหมอที่ที่โรงพยาบาลก็แนะนำอ่าเขาจะมาเทสว่า อยู่ขั้นไหนแล้วทุกครั้งเวลาไปเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะมีการ การเทส สมาธิ แล้วก็ความเอ่อ ความความแม่นยำของสมองเขาทำได้เร็วกว่า <coughs> เร็วกว่าคุณหมอกำหนดไว้ คุณหมอก็เลยบอกว่าคุณแม่ ก่อนมาก่อนมาเนี่ยเอ่อคุณแม่ให้น้องทานยาไหมคะ เออไม่ได้ทานเลยค่ะ เออเออคุณหมอหมายถึงว่าก่อนมาที่เนี่ยอีกก่อนครึ่งชั่วโมงเนี่ยน้องได้ทานยามาไหมคะไม่ได้ทานค่ะไม่ได้ทานมาสี่ห้าวันแล้วค่ะลืมลืมด้วยค่ะ โอ้คุณหมอก็ไม่ได้พูดอะไรเขาบอก อืมไปทำอะไรมาแล้วก็ถามเนาะก็ถามว่า อ๋อพอดีก็อยากบอกด้วยพอดีเอ่อ ไป Brain Trainer ค่ะเอ่อคุณหมอเขาบอกว่าเอ่อ คุณแม่น้อง น้องมีสมาธิขึ้นแล้วก็สามารถเลิกยาได้ เวลาเขาโกรธมากๆแต่แค่พอแม่ stop เขานะ เขาก็เขาก็เนี้ย ให้ลูกเรียนเลขออนไลน์นะคะ จันทร์พุธศุกร์ครั้งละสองชั่วโมงเขาบอกว่าสองชั่วโมงนี้แป๊บเดียวเพราะว่าเขามีสมาธิคุณครูก็ชมว่าอุ้ย เขาเขา move on ได้เร็วมากคุณแม่เขาสามารถเรียนได้แล้วก็เข้าใจ เอ่อเลขดีขึ้นมีสมาธิดีขึ้นเวลาครูถามก็สามารถตอบเขามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ ดีดีค่ะดีมาก ขอบคุณ Brain Trainer อยากจะฝากถึงผู้ปกครองพ่อแม่นะคะที่เรา เรารักลูกเรามากและบางที ลูกของเราป่วย เรา เป็นความทุกข์ใจจริงๆนะคะหนึ่งถ้าเด็กป่วยเรื่องแบบนี้ เขาจะเข้าสังคมไม่ได้ และเขาจะเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยได้ แล้วเขาก็จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเขาจะไม่ไม่ทันไม่ทันโลกในยุคสังคมปัจจุบันนี้ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใจมา เอาลูกมาลองรักษาดูที่นี่นะคะ ถ้าเราลูกเราเล็กๆมันจะเร็วมากในการรักษาแล้วก็ที่นี่เขาก็ เอ่อเขาก็ดีน่ารักมากค่ะ คุณครูที่นี่เขาก็ดูแล พูดคุยกับเด็ก เชื่อว่าเด็กๆทุกคนพอได้รับการรักษาตรงนี้เขาจะคามดาวลงมา แล้วก็เขาจะกลับเข้าสู่โหมดปกติยิ่งเร็วยิ่งดีค่ะคุณพ่อคุณแม่หนุนใจพ่อแม่ทุกคนสู้ๆด้วยกันนะคะ